สวัสดีครับพี่น้องนักฟุตบอลนะคะ ตอนนี้ก็คลายล็อกดาวน์แล้วสนามบอลก็เปิดได้แล้ว เราก็ต้องจัดอาวุธดีๆคู่ใจมาลงสนามกันหน่อยดีไหม แต่แม้ว่าการเดินทางจะยังยากเย็นอยู่นะคะ เราก็มีเพจดีๆ ให้ได้เลือกสินค้าราคาถูกมากมายเลย วันนี้เนี่ยพี่ภพก็จะแนะนำหนึ่งเพจที่ถูกใจคือเพจ One Sport Store เราไปดูกันด้วยกันนะคะว่าราคาจะดีต่อใจแค่ไหน ถ้าหากถูกใจก็เข้าไปดูเพิ่มได้นะคะ ส่งตรงถึงหน้าบ้านเลยทีเดียว ไปกันเลยครับ เริ่มที่ adidas nemeziz 19.3 สตั๊ดความเร็วทรง mid cut นะคะ ราคาอยู่ที่ 3,200 บาท แต่ลดราคาเหลือที่ 1,790 บาทค่ะ ส่วนใน nemeziz รุ่นนี้นะคะ ราคา 3,200 บาท แต่ราคาลดเนี่ยถูกกว่า 100 บาทเลยทีเดียวคือ 1,690 บาท และสายความเร็วอีกอย่างหนึ่งของ adidas X 19.3 นะคะ ราคาลดเหลืออยู่ที่ 1,790 บาท ก็พลาดไม่ได้นะคะ มาถึงนักบอลสาย control กันบ้างฮะ predator 20.3 ราคาอยู่ที่ 1,890 บาท ลดราคาเยอะเหมือนกันนะคะสำหรับนักบอลที่ไม่ชอบการผูกสายรองเท้านะคะ adidas Goated 20.3 Laceless อยู่ที่ 1,890 บาทค่ะ แต่ในส่วนของสายความเร็วของ adidas Goated 3 นะคะ ของรุ่นอื่นๆเนี่ยที่มีเชือกนี่ก็อยู่ที่ 1,790 บาทค่ะ ซึ่งลดราคาลงจาก 3,000 บาทนะคะ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีต่อใจอยู่เนาะ ถึงสาย control อย่างพี่ภพนะคะ predator 3 ค่ะ เหลือ 1,890 บาท ราคาดีเหมือนกัน ในส่วนของโกป้านะคะสำหรับคนเท้าบาน ตอนนี้ราคา 2,000 เต็มนะคะ แต่ว่าลดราคาอยู่ที่เพจนี้ 1,190 บาทเฮียแต่ถ้าใครชอบสีดำในโคป้า 19.3 นี้ก็อาจจะต้องเพิ่มเงินอีกนึงนะคะ เพราะราคาอยู่ที่ 1,690 บาท สำหรับนักกีฬาที่ชอบรุ่นเก่าๆอย่าง adidas Goletto 8 นะคะ ก็ได้ราคาดีไม่ถึง 1,990 บาท ส่วนนักกีฬาที่ชื่นชอบทำ mizuno ที่เพจนี้ก็มีนะคะ ราคาดีเหมือนกันนะครับ คู่นี้เนี่ยเหลืออยู่ที่ 2,590 บาท อย่าง mizuno คู่นี้สวยมากนะคะ ชอบมากๆคือสีขาวสะอาดตรงนี้ ราคาเหลืออยู่แค่ 2,690 บาทค่ะ และในรุ่นของ Club Select นะคะ ราคาก็ลดลงมาเกือบครึ่งทีเดียวค่ะ เหลืออยู่ที่ 1,890 บาท และรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่พี่ภพชื่นชอบมากนะคะ morelia 2 คลับนะคะ ราคาเหลืออยู่แค่ 1,590 บาทเท่านั้นสำหรับสายสตั๊ด nike นะคะ ราคาก็ดีไม่แพ้กัน Nike Phantom GT คู่นี้ราคาอยู่ที่ 2,490 บาท หรือจะเป็น Nike Superfly 7 Academy คู่นี้ราคาก็อยู่ที่ 2,290 บาทค่ะ ใครที่ชื่นชอบรูปทรงของ Nike Vapor 14 สตั๊ดสายความเร็วอีกคู่ราคาก็ดีพอๆกัน 2,190 บาทค่ะ ในส่วนของ Nike Phantom คู่นี้ราคาเต็มอยู่ที่ 3,500 บาท ลดราคาแล้วเหลือแค่ 2,290 บาทนะคะ Vapor 14 Pro คู่นี้โดนใจสุดๆ จากราคา 5,200 บาท เหลืออยู่ที่ 3,490 บาทค่ะ Nike Tiempo Legend 8 คู่นี้ก็ราคาดีพอๆกันค่ะ ลดราคาอยู่ที่ 3,290 บาท ดีต่อใจสุดๆไปเลยเนาะสำหรับรุ่นที่เก่าลงมาอีกนิดนึงนะคะ อยู่ในฝ่ายของ Academy จากราคา 3,100 บาทก็เหลือ 2,090 บาทเท่านั้นค่ะ และพี่ๆเพจนี้ก็ยังมีรองเท้าอีกมากมายนะครับ หน้าร้านของเขาอยู่ที่จังหวัดนราธิวาสนู่นเลยทีเดียว ใครที่อยู่ใกล้ก็ไปดูได้ด้วยตัวเอง แต่ใครที่ไม่สามารถไปได้ก็เข้าไปที่เพจ Facebook One Sport Store แล้วค่ะ ก็มีรองเท้าอีกมากมายเลยที่เราอาจจะชื่นชอบ และราคาดีๆ พี่ๆตอบไวมาก แล้วก็สามารถต่อรองราคาได้ขอให้ได้รองเท้าดีๆนะครับ